สำหรับความท้าทายในช่วงแรกๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นกีฬาใหม่ในประเทศไทยเนาะเราก็มีความท้าทายที่ลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยแล้วเนื่องจากในมหาลัยของเราเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักรวมถึงในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยรู้จักครับสำหรับความท้าทายก็ค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็เรียนรู้มันไปพร้อมกับเพื่อนๆแล้วก็พร้อมกับทีมอื่นในมหาลัยในประเทศไทยเลยครับแล้วก็เล่นแล้วก็สนุกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนรดา แก้วบุญตานะคะ เล่นประเภท Ultimate ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
สวัสดีครับแต้มนะครับนายพัฒนวงศ์คงถมครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีครับก็เล่นประเภท Ultimate เหมือนกันครับ
หนูรู้สึกว่ากีฬา Ultimate ค่ะ เป็นกีฬาที่มีสปิริตค่อนข้างที่จะสูงมากๆค่ะ แล้วก็เป็นกีฬาที่ไม่มีกรรมการในสนามค่ะ นักกีฬาทุกคนในสนามต้องเป็นผู้ตัดสินเอง แล้วก็ต้องพูดคุยกันค่ะ
เดิมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็ลองมีโอกาสได้ลองเล่น Frisbee หรือว่า Ultimate เนี่ยครับที่มหาลัยก็รู้สึกพอเล่นแล้วก็ชอบกีฬานี้แล้วก็หลงรักในสังคมของกีฬานี้เพราะว่าทุกคนแบบ friendly และมัน nice มากๆเลยเนี่ยครับก็เลยชื่นชอบแล้วก็เล่นมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ชื่นชอบในกีฬานี้นะครับก็ตั้งแต่ได้เป็นนักกีฬาจานร่อนใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าบรรยากาศในการแข่งขันรวมไปถึงสภาพบรรยากาศในทีมครับมันดีกว่ากีฬาอื่นที่เราเคยเล่นทุกครั้งที่มีการจบเนี่ยครับเราก็จะมีการพูดคุยกันทั้งในทีมของเราแล้วก็ทีมของฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วก็ในการแข่งขันจะไม่มีกรรมการเลยครับเราก็จะได้โชว์สปิริตของนักกีฬาของเราด้วยเราได้มีความแบบพูดกันถึงความเป็นไปเป็นมาในของการเล่นเลยครับว่าเธอฟาวฉันฟาวเหยียบเส้นไม่เหยียบเส้นอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ชื่นชอบจนถึงเป็นนักกีฬา
ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ในเดือนธันวานี้ที่จะถึง ก็อยากได้กำลังใจจากแฟนๆจานร่อนทุกคนนะคะมาสามารถมาเชียร์เราได้ที่ลาดกระบังค่ะ
อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดก็ตามเลยครับอยากให้มีแรงเชียร์แรงใจส่งมาให้พวกเรามากๆเลยครับไม่ว่าจะดูข้างสนามหรือว่าดูผ่านไลฟ์สดอะไรเงี้ยครับพวกเราก็สู้กันมาหลายปีเหมือนกันเนาะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆที่ได้ติดทีมชาติในครั้งนี้เล่นรายการ SEA Games ครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราครับแล้วก็เชียร์พวกเราตลอดไม่ว่าจะเป็นรายการ SEA Games หรืออนาคตมีรายการอื่นๆอีกนะครับก็อยากให้ติดตามพวกเราแล้วก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในทุกๆรายการนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
เก่งมาก
<laughs>